มีโรงทานเยอะแยะเลยตอนนี้
ต้มหลายๆอย่าง
วันนี้เด็กๆได้ทานทั้ง ได้ทุนการศึกษาแล้วก็ยังได้ ของกินอีกมากมาย มีวงศรสุพรรณนะศรสุพรรณโชว์ก็มา แจกของเด็กมากมายนะตอนนี้
ยายเหนื่อยแล้วยายทานน้ำ
ว่าแฟนๆขับก็จะมาถ่ายภาพกันนะวันนี้
เดี๋ยว
อ้าว ขนม คุณลุงหนึ่งนะครับผมลุงหนึ่ง อ้อมใจนะครับผมเนี่ย สวัสดีครับผมเฮ้ย นี่ครับผมก็ตอนนี้ก็ ต้องข้าวก็ไปแล้วนะครับผมเดี๋ยว ไปดูนะเดี๋ยว ตามดูนะครับ อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเดินไปเที่ยวไปรอที่งาน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวที่ไปออก อ๋องาน ผมว่ารถไม่ใช่รถเวทดีกว่า